สรรหามาเล่าวันนี้นะคะ ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวไปฟินไปกินทุเรียนกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะ 3 ท่านด้วยกันค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณพัทธิราคำอภิวงศ์ท่านรองผู้อำนวยการทททสำนักงานแพร่อุตรดิตถ์ค่ะ ท่านที่ 2 ค่ะ คุณพวงพันธ์ขันปิงพุทธท่านปลัดเทศบาลตำบลหัวดงนะคะ และท่านสุดท้ายค่ะ คุณสุภาพปันลาดผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านหลินลับแลตอนนี้ทั้ง 3 สาวอยู่กับเราในรายการแล้ว สวัสดีทั้ง 3 สาวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้รายการของเราเหมือนมีดอกไม้งามที่คัดสรรมาอยู่ในกลางรายการวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ โอ้ ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอเรียนถามท่านรองผู้อำนวยการทททสำนักงานแพร่อุตรดิตถ์ก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าในพื้นที่อุตรดิตถ์บ้านเราขณะนี้นะคะ บรรยากาศการท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างคึกคักบ้างหรือเปล่านะคะ ทราบว่าทททมีแคมเปญเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงนี้ในช่วง Green Season ด้วยเป็นยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ต้องขออนุญาตนะคะทุกท่านต้องบอกว่าช่วงนี้ค่ะจังหวัดอุตรดิตถ์เราคึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะตั้งแต่ปลายเดือนเมษาเป็นต้นมานะคะเรื่อยเข้าพฤษภาคมมิถุนายนลากยาวไปจนกรกฎาคมค่ะเนื่องจากเรามีต้องบอกว่าแม่เหล็กเลยก็คือ
มาก อือฮึ อา
ทุเรียนค่ะแล้วก็พื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เรานะคะทุเรียนก็คือสายพันธุ์หลงลับแลแล้วก็หลินลับแลค่ะซึ่งบอกว่าเป็น
ใช่แล้ว อืม
GI ของจังหวัดเราด้วยค่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ค่ะคึกคักมากเป็นพิเศษนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะเพื่อมา
ใช่ค่ะ
ทานเจ้าสิ่งนี้
อะฮะ
แล้วก็นอกจากทานผลไม้บุกสวนแล้วอย่างเงี้ยค่ะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์เราก็ร่วมกับผู้ประกอบการนะคะทั้ง
อือฮึ
21 สวนนะคะค่ะ
ว้าว
ที่จะจัดแคมเปญกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะส่งเสริมการใช้จ่ายพามาบุกสวนเลยมากินทุเรียนในสวนเลยค่ะ
อือฮึ
ชื่อแคมเปญหลงหลินฟินติดดาวค่ะค่ะ
โอ้โฮแค่พูดชื่อก็ฟินแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ 1 มิถุนายนนี้ค่ะใช้จ่ายครบ
ค่ะ
1,000 บาทในสวนทุเรียนค่ะก็จะมีส่วนลดให้100
อือฮึ
บาทอะค่ะรีบๆมากันเยอะๆเพราะว่า500สิทธิ์เท่านั้นค่ะ
คือคุ้มมากเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
1,000ลดไปเลย100 บาท
100 บาทค่ะ
10%ไหมอะ
ได้
นะ
ค่ะ
เนาะโอ้โฮ
โอเคค่ะ
คือเลิศนะคุณผู้ชมค่ะ 1,000 บาทลดไปเลย100
ใช่ค่ะ
บาทนะและที่สำคัญคือเรามีตัวแทนนะคะกลุ่มผู้ประก่อบการสวนทุเรียนมาใน
ใช
ค่ะ
รายการด้วยนะคะตอนแรกนึกว่าเป็นธิดาสวนทุเรียนไม่ใช่เป็นเจ้าของสวน
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะ สวนเจ้าของ
อ่
นะคะ
สวน
า
เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันนะคะขอ
ค่ะ
ค่ะ
เรียนถามท่านปลัดเทศบาลก่อนเลยนะคะว่าในช่วงนี้นะคะเราในฐานะที่เป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะมีบทบาทภาระหน้าที่นะคะในการสนับสนุนผู้ประกอบการชาวสวนอย่างไรนะคะหนึ่งเลยเพื่อทำให้สินค้าของเราเป็นสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพแล้วก็ประเด็นที่2นั่นก็คือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อะค่ะท่านเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ในฐานะเทศบาลตำบลหัวดงนะคะก็ สนับสนุนในเรื่องของการตลาดนะคะการท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะที่จะจำหน่ายสินค้าทุเรียนแล้วก็ไปที่ตลาดกลางโอท็อปเทศบาลตำบลหัวดงได้เลยค่ะตอนนี้
อืม ค่ะ ตลาดกลางอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ ตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะปักหมุดไปเลยนะคะที่ตลาดโอทอปเทศบาลตำบลหัวดงขึ้นปักหมุดไปได้เลยค่ะ
อือหือ ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าพื้นที่สะดวกสบายมีโดมไม่ต้องกลัวว่าฝนตกจะช้อปปิ้งไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่
โปรโมทหน่อยค่ะตลาดของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือแม่ค้านะคะคึกคักมากเลยค่ะแล้วก็ในตลาดของเรานะคะมีทั้งผลิตภัณฑ์นะคะทุเรียนทอดทุเรียนกวนแล้วก็ทุเรียนสดหลงหลินแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายเลยค่ะอยากให้ทุกคนไปเที่ยวกันนะคะ
อือฮึแล้วบรรยากาศในตลาดน้องอ้อมไปมาแล้วนะคะไปกับทางด้านของทททแพร่อุตรดิตถ์มานะคะบรรยากาศในตลาดค่ะมีบรรยากาศที่พ่อค้าแม่ขาย
คุณอ้อมไปมาแล้ว ค่ะ
แกะทุเรียนสดๆให้ลูกค้ากินเลยในตลาดเลยอ่ะคุณชอบลูกนี้ใช่ไหมฉัน
ใช่
อ่าค่ะ
ปอกให้คุณกินตรงนั้นคือ มันฟินมากเลยนะมีความสุขมากคือฉันซื้อแล้วอะก็อยากกินตรงนี้พ่อค้าแม่ขายก็แบบเต็มที่ support เต็มที่เลยต้องบอกเลยค่ะว่าต้องไปกันให้ได้เลยนะคะ
ค่ะปักหมุดไปได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะง่ายมาก
ใครสนใจนะคะเข้า map แล้วก็ปักหมุดไปเลือกซื้อผลไม้ของดีจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เลยนะคะทีนี้มาถึงคิวเจ้าของสวนคนสวยกันบ้างเห็นเจ้าของ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
สวนสวยขนาดนี้แล้วอยากเป็นเจ้าของสวนเองเลย
โอ้ขอบคุณ
ใช่อยากสวยแบบนี้บ้าง
นะคะ ใช่ค่ะถ้าจะเรียนถามพี่สุภาพนิดนึงอะค่ะในฐานะเป็นเจ้าของสวนนะคะในขณะนี้อะค่ะคุณภาพผลผลิตของทุเรียนเนี่ยมีความพร้อมยังไงมีคุณภาพยังไงแล้วก็พร้อมที่จำหน่ายนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
อือฮึ
คะ
อ๋อปีนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าฝนเยอะหน่อยแล้วก็มาเร็วแต่ผลผลิตเราก็
ค่ะ
มีเท่าเดิมทุกปีก็จะมีหมอนทองมีหลงมีหลินส่วนหลงกับหลินเนี่ยเขาจะออกก่อนก็จะออกตั้งแต่ประมาณต้นเดือนพฤษภา
อืม
อือฮึ
ยาวจนถึงมิถุนาเลยค่ะ
โอ้เดือนหน้าก็ยังมีให้รับประทานจนถึงสิ้นเดือนเลยไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะยังมี ใช่ค่ะถึงสิ้นเดือนเลย
โอ้ยดีจังเลย
ก็ความอร่อยของหลงกับหลินน่ะมันต่างกัน
ยังไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปอกให้ดูเลยค่ะว่าเนื้อมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าหลายคนแยกไม่ออกนะคะเดี๋ยวให้เจ้าของสวนแนะนำหน่อยค่ะว่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
อันไหนคือหลงลับแลอันไหนคือหลินลับแลและรสชาติต่างกันยังไงอือหือ
อ่ะโอเค ได้ค่ะ
ลูกนี้ก็คือหลงลับแลนะคะ
หลงนะคะอ่าอันนี้หลิน
ค่ะ ลูกเขาจะกลมๆหลินเขา
จะเป็นมะเฟืองห
ช่วยค่ะ
จะเ
น่อย
ช่วยค่ะ
ป็นมะเฟืองค่ะเห็นไหมคะ
มีคนทรงมาเฟือง
นี
คือเขาจะยาวกว่าอย่าง
่
ใช่ใช่ค่ะ
นี้ใช่ไหมคะอ๋อ
รสชาติเขาจะหวานมันเหนียวหนึบแห้งเม็ดเล็กลีบ
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็หลงนี่จะ มีเม็ดแล้วก็ออก creamy creamy หน่อย
อ่า
ค่ะ
น่าสนใจอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะนะคะให้คุณผู้ชมชมฝีมือเจ้าของสวนนะคะเขาจะมาแกะทุเรียนให้เราดูสดๆในรายการเลย
ค่ะ เดี๋ยว แกะแกะหลงก่อนนะคะ
นี่ นี่
สดๆเลยนะคะค่ะ
มีเคล็ดลับในการแกะทุเรียนยังไงไม่ให้เจ็บมือบ้างไหมคะดิฉันซื้อไปแล้ว
อ๋อ
แกะ
แกะไม่ค่อยได้
ชมแล้วแกะชิมด้วยนะคะ
แค่จับเบาๆค่ะจับเบาๆจับ
จับเบาๆนะจับเบาๆ
ทุกท่านจะได้ลิ้มรสกัน
อ่า
แต่มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่
อุ้ย
นี่อุ้ยคือบอก
โอ้โห
ทะมัดทะแมงมาก
ง่ายมาก ใช่ค่ะ ดูสิดูสินี่แล้วก็แงะเลย
ไม่ แน่ใจว่าห้องส่งได้กลิ่นไปถึงท่านผู้ชมทางบ้าน
นี่คือ ความแก่
อัน
หรือเปล่า
ค่ะ
จัด
นี้ของ
สีเหลืองแบบละมุนม
ใช่ อัน นี่คือหลงลับแลนะคะ
ก อันนี้หลง
ค่ะ
ให้โชว์ก่อนโชว์ก่อน
โชว์ก่อนต่อไปหลิน
เดี๋ยวก่อนต่อไปลิน
หลินค่ะ
ตายแล้วคุณวรินทร์คุณอยู่ไกลทุเรียนนะดิฉันอยู่ใกล้นะวันนี้
อ่ะ วันนี้แต้มบุญน้อยอยู่ไกลนิดนึง
แต้มบุญหน่อยเดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวพี่แบ่งให้ละกัน
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
กลิ่นทุเรียนของอุตรดิตถ์เราจะไม่ฉุนมากนะคะ
ใช่ค่ะกลิ่นเขาจะแห้ง
ค่ะ
บางคนกลัวกลิ่นทุเรียนแบบฉันไม่ค่อยชอบทุเรียนกลิ่นจะแรงไหมมาชิมสองสายพันธุ์นี้แล้ว
มาก
ค่ะ
คุณจะเปลี่ยนใจ
อ่า
คุณจิ๊บเจ็บมือไหมคะ
<laughs> คุณจิ๊บบอกชินแล้ว
แต่มีดจะไม่ค่อยคมหน่อยเนี่ย
นี่นิดนึงดูสิดูสิ
ค่ะ วันนี้เราใส่ผ้าสิ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปอกทุเรียนด้วยค่ะสาวชาวสวนลับแลค่ะ
ปอกทุเรียนเห็นไหม พูดถึงผ้าซิ่นค่ะเห็นว่าที่นี่นะคะมีอีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะนั่นก็คือโปรเจกต์นุ่งซิ่นกินทุเรียนด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างวันไหนคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวดูปอกทุเรียนไปแล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
งานนุ่งสิ้นกินทุเรียนของเราค่ะ
อือฮึ
ก็จัดที่พิพิธภัณฑ์ตีนจกบ้านครูโจลับแลนะคะปีนี้จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่5 แล้วเงี้ยค่ะ
ว้าว
ก็ต้องบอกว่าแนวคิดของครูโจค่ะเรามีแนวคิดที่อยากอนุรักษ์และเผยแพร่ในเรื่องของภูมิปัญญาผ้าสิ้นตีนจกไทยยวนลับแลของเราอย่างเงี้ยค่ะกิจกรรมภายในงานนะคะนอกจากจะได้มาทานทุเรียนแล้วค่ะเราก็มีกิจกรรมแฟชั่นโชว์ค่ะต้องแบบว่าเป็นคอลเลกชันพิเศษของทางครูโจด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็มากินขันโตกลับแลมากินอาหารถิ่นด้วยค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็ได้มาชมผลงานผ้าซิ่น ทองคำนะคะ
ทำมาจากทองคำ
7 หลักด้วยกันค่ะใช่แล้วค่ะต้องอุบไว้ก่อนแล้วก็นักท่องเที่ยวท่านไหนที่สนใจนะคะก็สอบถามข้อมูลได้ที่
แล้วกัน
Facebook เพจศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะแล้วฐานะในพื้นที่นะคะเจ้าของพื้นที่ค่ะทางเทศบาลนะคะตำบลหัวดงตอนนี้นะคะเตรียมมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
ว้าว
ค่ะในส่วนของการดูแลนักท่องเที่ยวนะคะเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่อปพลแล้วก็ตำรวจที่จะมาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรค่ะ
พอยังโอเค
อ๋อ
แล้วก็มีการดูแลนักท่องเที่ยวทั้งในเรื่องของการบริโภคด้วยนะคะก็จะมีเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยให้ผู้บริ่โภคเนี่ยได้ทานสินค้าที่
ค่ะ ใช
ตรงปกได้คุณภาพค่ะ
คือเป็นมาตรการที่เราเน้นย้ำตลอดเลยนะคะว่าใครมาที่ลับแลรับรองว่าท่านจะได้กินทุเรียนดีที่มีคุณภาพแน่นอนคือทุกหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่นะคะหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของผู้ประกอบการทุเรียนนะคะเพราะว่าท่านอาจจะเคยได้รับข่าวสารมาแต่ถ้าท่านไปที่นี่รับรองทุเรียนของเราเป็นทุเรียนดีมีคุณภาพแน่นอนพูดถึงความดีความมีคุณภาพ
เจ็บมือนะเนี่ย ค่ะ
ค่ะ
ความพรีเมียมวันนี้อ้อมขอเสียสละ
ได้เลยค่ะ
ชมชิมให้คุณผู้ชมดูนะคะเริ่มจากอันไหนก่อนดีคะคุณจิ๊บ
อ่า อันนี้หลงหลงค่ะ
หลงก่อนเราต้องหลงก่อน
ใช่ค่ะต้องหลงก่อนหลงรักก่อนค่ะ
ใช่ตายแล้ว
ขอนิดนึงค่ะ
จริงๆเรามี
นะคะ
หลงก่อน
กิจกรรมมีอีเวนต์มีงานในพื้นที่นอกจากงาน
ค่ะ
เอาเลยค่ะ
นุ่งสิ้นกินทุเรียนแล้วนะคะก็มีอีก2งานด้วยกันนะคะ ก็คืองานมหัศจรรย์ทุเรียนเมืองพญาพิชัยดาบหักค่ะ
เป็นไงมั่ง
คุณอ้อมไม่ฟังดิฉันแล้ว
ใช่
แห้ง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 
ว่ามันอร่อยมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจัดวันที่
ค่ะ
13 ถึง 22 มิถุนายนนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
ที่สนามกีฬา
อันนี้หลินอันนี้หลิน
ท่านพ่อพญาพิชัยดาบหักค่ะใจกลางเมืองเลย
ค่ะ
10 วันเต็มๆค่ะถัดจากนั้นไปเราก็จะมีอีเวนต์ในช่วงเดือนต้นเดือนกรกฎาคม
ค่ะ จะแตกต่างกันเลย
ใช่ค่ะ
อีกค่ะค่ะ
วันที่ 4-6 กรกฎาคมก็คือในพื้นที่ของเทศบาลตำบลหัวดงนะคะก็ปลูกหลงลิ้นหมอนทองแล้วเรามีตลาดในการส่งออกก็คือตลาดโอท็อปซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุตรดิตถ์แห่งหนึ่งนะคะที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้เราก็เลยจัดงานเทศกาลทุเรียนหัวดงเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
4-6 กิจกรรมมากมายเลยค่ะอยากให้ทุกท่านได้ไปเที่ยวแล้วก็ปักหมุดไปเลยจริงๆนะคะโอท็อปเทศบาลหัวดงค่ะ
ค่ะ
ไปกินไปแข่งชิมทุเรียนกินทุเรียนได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากไปพบกับคุณจิ๊บที่สวนไปได้ที่สวนไหนอะไรยัง
ค่ะ
อ๋อ
อ่าค่ะ
ไงสวนเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
ที่สวนก็จะมีรับนักท่องเที่ยวค่ะเป็นเชิงเกษตรนะคะ
ค่ะ
อร่อยมาก
ให้ทานทุเรียนที่สวนเลยมีเช็คอินมีถ่ายรูป
อืม
ไปดูต้นทุเรียนสดๆที่ต้นมีความรู้เรื่องการปลูกทุเรียน
ดีจัง
ชมวิถีของคนลับแลค่ะว่าเขาปลูกทุเรียนกันยังไง อยู่ในพื้นที่การขนหรือว่าการดูแลยังไงทำไมทุเรียนถึงแพง
อือหือ
หลงหลินทำไมถึงแพงแล้วรสชาติเขาเป็นยังไงคือสดๆใต้ต้นเลยแล้วเรายังมีอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองของลับแล
มีเมนูอะไรบ้างคะอื้อหือแค่พูดท้องก็ร้อง
เป็นข้าวพันผักอย่างเงี้ยค่ะ อาหารเหนือเป็นพวกลาบพวกอะไรอย่างเงี้ย
นะ
มีหลายร้านที่ทำเมนูทุเรียนมีไอติม
อา
อื ม
มีทุเรียนทอดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะตามสถานที่ที่อยู่ลับแลที่เป็นท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าทุเรียนดิฉันตอนแรกก็กะจะถือเฉยๆแต่ตอนนี้ไม่ได้ค่ะคือ
ค่ะ
อร่อยมากจริงๆนะคะหลิ่นลับแลเนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความ creamy คือกัดเข้าไปรู้เลยว่าหลินเธอเป็นแบบราชินีทุเรียนที่ไม่เหมือนใครรสชาติเธอ
ค่ะ
ค่ะ
ดีเนื้อเธอ
ค่ะ
creamy แล้วมีความหวานที่แบบไม่เหมือนใครอ่ะส่วนน้องหลงทานแล้วก็หลงรักเธอจริงๆนะความหวานเหมือนกันแต่เขาว่าจะรสชาติแบบต่างกันนิดนึงอยู่ที่ว่าใครชอบรสแบบไหนแต่อร่อยทั้งสองสายพันธุ์และสำหรับใครนะคะที่ชอบหมอนทองเราก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ มีค่ะหมอนทอง
ชะนีไข่ก็มี
ค่ะ
ชะนีไข่ก็เริ่มหาทานยากนะแต่ที่นี่ก็ยังมีอยู่
ก็ปลูกบ้างค่ะ
อ๋อ
ค่ะมีปลูกบ้าง
ก็อาจจะมีปริมาณที่จำกัดเพราะว่าทาง
อืม
ค่ะ
สวนก็อย่างที่พี่เขามาเล่าให้ฟังก็คือเขาปลูกในหลายๆสายพันธุ์แต่เขาก็จะเน้นสาย
ค่ะ
ค่ะ
พันธุ์หลงหลินลับแล
ใช
ใช่ค่ะ
เป็นหลัก
่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้วันนี้อยากให้พี่จิ๊บเจ้าของสวนแนะนำสินค้าด้านหน้านอกจากผลทุเรียนสดแล้วสินค้าที่มีมานำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้มีอะไรบ้างคะ
เชิญค่ะ
ก็จะมีทุเรียนทอดค่ะ
อ่าแพ็กเกจน่ารักมากนะคะคุณผู้ชมคือหิ้วง่ายแล้วก็
อ่า ค่ะเอาคุณ พี่ปออยู่เชิญเลยค่ะ
เวลาเราขับรถเนี่ยก็
อือหือ
ค่ะ
สามารถนำเข้าไปกินบนรถได้เนาะขณะขับรถก็สะดวก
ใช่ใช่ก็ จะมีทุเรียนกวน
อ่า
อ่า
ทุเรียน
ด้านนี้ด้านหน้าเลย
ทุเรียนกวน
กวนค่ะเนี่ยค่ะ
ทุเรียนกวนก็จะมีหลาย
ทุเรียนกวนก็แพ็กเกจดี
หลาย
แพ็กเก
นะคุณ
แพ็กเกจค่ะ
จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจสำหรับ
เดี๋ยวถือ
เดี๋ยวช่วยกันถือค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าได้เลยนะสามค
นะ
ใช
นเนี้ยไม่ต้องเสีย
่
อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบกินต่อคำเลยนะคะ
เงินค่าจ้างดาราที่ไหนเลย
อันนี้ก็จะมี 12 คำใน1กล่องค่ะ
ว้าวเขาเป็นของฝากได้ด้วย
รับประทานง่ายค่ะ ใช่ค่ะ เป็นของฝากที่ถือว่าเป็นพรีเมียมของอุตรดิตถ์ของลับแลด้วยค่ะ
อุตรดิตถ์ค่ะ
ตายแล้วพี่อ้อม
ก็จะมี เป็นแพ็กเกจ
dead air ไปแล้วชิมทุเรียน
ก็จะมีทุเรียน
เออชิมทุเรียนอยู่คุณผู้ชม
ม่วนจอยกับทุเรียนอยู่อ่ะ
นี่
นะคะ
ทีนี้ในนี้
อืม
ทุเรียนนี่ก็มี
ก็คือวันนี้มีผลิตภัณฑ์ก็คือนอกจากทุเรียนสดแล้วก็จะมีทุเรียนทอดด้านหน้านะ
อือหือ
ใช่ใช่ค่ะ
คะแล้วก็เป็นทุเรียนกวน
ค่ะ
อันนี้ล่ะคะเป็นกล่องเหมือนไอติมทุเรียน
ไอศกรีม
ไอติ
หรือเปล่า
ใช่ไหม
มไอติมทุเรียน
อันนี้จะเป็นไอศครีมทุเรียนหลงลับแลค่ะที่
อ่านี่ค่ะแพ็กเกจจะเป็น
เป็น
คือ
แบบนี้ค่ะ
แพ็กเกจ
อันเนี้ยสมมุติว่าใครเนี่ยมาไม่ทันในช่วงฤดูกาลที่ทุเรียนออกมา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
season ไหนก็ได้กินทุเรียน
ได้กินใช
ค่ะได้กินทุเรียน
่ใช่ค่ะ
เพราะเรามี
ก็คือจะเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
ไอติม
ไอศครีมทุเรียนที่ทำจากเนื้อทุเรียนเลยแปรรูปแล้วแล้วก็ไม่
แปรรูปไว้ค่ะ
ลองค่ะ
ใส่สารสังเคราะห์เลยนะคะแล้วก็
ลองคนเดียวไม่ได้นะคะต้อง
ไหนๆ
สามารถทาน
คนนี้ด้วย
ก็หยิบได้แล้ว
ได้ทั้งปี
อ่าจับเลย
ค่ะมาชิม
เลยค่ะ
ค่ะจับได้เลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะพี่
เดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้หลง
รองค่ะ
ใช้แต้มบุญที่เหลือนะคะ
อันนี้หลง
ได้ค่ะคุณอายดิฉันพูดอย่างเดียวคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อคุณอายต้องชิมดูว่าเป็นยังไง
ค่ะ
เห็นไหม
หลงหลง
ตาเป็นประกายหลงไหม
อ่ะอันนี้หลินหลินอ่า
ปิ๊งเลย
เขาบอก
ให้ลอง
ราคาทุเรียนอุตรดิตถ์
ทานแล้วจะหลงรักลับแล
ค่ะ
ราคาทุเรียนอุตรดิตถ์ของเราเบาๆนะคะ
ค่ะคุ้มค่าสบายกระเป๋า
เท่าไหร่คะคุณจี๊บคะ
ถ้าเป็นหลงช่วงนี้ก็จะอยู่ที่300ถึง
ค่ะ
อือหือ
400 ต้นฤดูอะนะคะหลินลับแลก็จะอยู่ที่
ค่ะ
กิโลกรัม
500 600
อือหือ
เป็นธรรมดาพรีเมียมอะค่ะแล้วแต่รูปทรง
อือหือ ค่ะโอ
ค่ะ
้
แต่ทานที่สวนก็จะราคาพิเศษนะคะค่ะ
นะคะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้คือสวนในพื้นที่เขามีความน่ารักนะเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยให้ลูกค้าได้ไปร่วมสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยบางที่ก็ทำเป็นบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความหลากหลายกันไปนะคะ
ค่ะ ใช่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 ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากให้ ทางด้านของคุณจิ๊บค่ะช่วยเล่านะคะถึงความทุ่มเทของผู้ประกอบการชาวสวนอะในการดูแลทุเรียนทุกต้นเพื่อให้ทุเรียนทุกต้นมีผลผลิตดีๆแบบนี้อะให้ทุกคนได้กินกัน
โอ้โห ค่ะ ก็การปลูกทุเรียนก็คือความยากมากนะคะตั้งแต่ตอนปลูก
มาก อือหือ
อืม
เล็กๆเลยจนถึงขั้นตอนที่เขาโตแล้วแล้วก็หลังเก็บเกี่ยว
อือหือ อือหือ ใช
ต้องมาตัดหญ้าใส่ปุ๋ย
่ อืม
ฉีดฮอร์โมน่
ใช
แล้วก็ดูแลเรื่องบริเวณในสวนค่ะจัดการหลายๆอย่างทั้งตอนเวลาเราแต่งลูก
อือฮึ แล้ว ค่ะ อาใช่
แต่งต้นแต่งทรงพุ่มเขา
ยากนะ
ยากแล้วก็เป็นที่สูงด้วยมันเป็นที่สูงชัน
อืม จริง ของเรานี่คือ
การเก็บเกี่ยวยากค่ะ
ปลูกบนที่สูงบนภูเขา
ใช่ค่ะ
อืม
สูง
เวลาเก็บเกี่ยวก็
ค่ะ
ใช้
ต้องใช้
ที่นี้
มอเตอร์ไซค์เลยค่ะ
คนที่มีทักษะจริงๆ
ค่ะที่นี่เรา
มอเตอร์ไซค์
อืม
ถึงได้ฉายาว่า ทุเรียนเทวดาเลี้ยงนะคะเราปลูกบนเขาสูงค่ะใกล้กับท้องฟ้าใกล้กับดวงดาวค่ะก็เลยฝากเทวดาช่วยเลี้ยงเป็นกุศโลบายในการที่บอกว่าทุเรียนเราเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงทำไมมันแพงเพราะว่ามันมี storytelling ค่ะมันเป็นเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์เวลานักท่องเที่ยวไปทานแล้วเพราะว่าราคาสูงก็มีความอร่อยด้วยอย่าง
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
ก็เรียกได้
นี่คือ
ค่ะ
ว่าไม่ว่าจะเป็นกระบวนการตั้งแต่ดูแลเขาเล็กๆจนไปถึงดูแลตอนเขาโตแล้วก็
อืม หลังเก็บเกี่ยว
ค่ะ
เก็บเกี่ยวแล้วก็หลังเก็บเกี่ยวรวมไปถึงสภาพพื้นที่การปลูกเนี่ย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดิฉันว่าก็คุ้มกับราคาต่อกิโลกรัมสำหรับการ
ใช
ใช่
ขายทุเรียนนะเพราะ
่
ใช่ค่ะ
ว่าเนี่ยนอกจากจะเป็น signature หรือว่าเป็นของ rare item ที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วเนี่ยอย่างที่ท่านรองบอกไปเขามี
อือฮึ
storytelling
ใช่ค่ะ
ในเรื่องราวต่างๆซึ่งมันก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มมูลค่าของผลผลิตได้ด้วยนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะพูดถึงการเชื่อมโยงนะคะ
ใช่ค่ะ
<coughs> ต้องขอเรียนถามท่านรองผู้อำนวยการต่อเลยนะคะว่าสำหรับคุณผู้ชมนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ไปเที่ยวที่สวนแล้วไปฟินกับการกินทุเรียนแล้วสามารถไปเที่ยวต่อในโปรแกรมการท่องเที่ยวในพื้นที่ที่ทางด้านของทททสำนักงานแพร่อุตรดิตถ์ดูแลได้ยังไงบ้างคะมีตรงไหนน่าสนใจเชิญเลยค่ะ
ต้องบอกว่าจังหวัดอุตรดิตถ์เรานะคะ ก็แม่เหล็กเลย นอกจากเรื่องทุเรียนอำเภอที่ ดึงดูดก็คืออำเภอลับแลค่ะ
อือฮึ อา
นอกจากนี้แหล่งท่องเที่ยวเชื่อมโยง
ค่ะ
ไม่ใช่เข้ามาทานทุเรียนในสวนค่ะ เรายังสายบุญเราสามารถไปไหว้พระได้ด้วยค่ะ
อืม
อย่างแนะนำก็คือวัดพระแท่นศิลาอาสน์วัดพระบรมธาตุทุงยางอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้ก็สายกินก็นอกจากทุเรียนแล้วก็จะมีร้านอาหารถิ่นอื่นๆเนี่ยค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นร้านหมี่พันธุ์ข้าวพันผักเนี่ยค่ะ ก็สามารถไปตามรอยได้
อืม
ตอนนี้เชื่อว่าบล็อกเกอร์แล้วก็ influ หลาย ๆ ท่านลงพื้นที่ก็จะมีรีวิวการท่องเที่ยวในจังหวัดอุตรดิตถ์บ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็ยินดีต้อนรับนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าอยากติดต่อทททสำนักงานแพร่อุตรดิตถ์นะคะสามารถติดต่อได้ช่องทางใดบ้างคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เรามี Facebook Page ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็สามารถ inbox แล้วก็สอบถามข้อมูลได้เดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ด้านใต้นี้เลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อกันได้เลยนะคะถามเจ้าของพื้นที่กันต่ออีกสักนิดนึงนะคะค่ะว่าเราเนี่ย
ได้ค่ะ
จะมีการยกระดับนะคะสินค้าดีมีคุณภาพของเราต่อไปในอนาคตยังไงบ้างนะคะตลอดจนการส่งเสริมด้านการค้าให้เกษตรกรในพื้นที่ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือเทศบาลตำบลหัวดงเราก็พยายามที่จะส่งเสริมแล้วก็ควบคุมคุณภาพไม่ว่าจะตั้งแต่การดูแลผลผลิตการใส่ปุ๋ยการบำรุงรักษาแล้วก็การต่อยอดในเรื่องของการตลาดเพราะฉะนั้น
อา
ในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคนี่เป็นสิ่งจำเป็นหนึ่งผู้ขายจะต้องบอกความจริงกับ
อือฮึ
นักท่องเที่ยวว่าทุเรียนเนี่ย มาจากหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นในส่วนของ พื้นที่ก็ต้องแจ้งว่าหลงมาจากลับแลพื้นที่ลับแลจริงๆไม่ใช่ว่า เป็นหลงจากที่อื่นแล้วแจ้งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุเรียนทุกที่อร่อยหมดเพียงแต่ว่าขอแจ้งพื้นที่ว่า
ใช่ค่ะ
ทุเรียนมาจากที่ไหน
อืม
มาจากพื้นถิ่นใดเพื่อที่เป็นทางเลือกของผู้บริโภคมาอุตรดิตถ์ก็อยากจะทานทุเรียนอุตรดิตถ์มาลับแล่ก็อยากทานทุเรียนลับแล
ใช อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเขามาลับแลอยากทานของทุเรียนของจังหวัดอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเพราะฉะนั้น คนขายก็ต้องแจ้งคนซื้อก็พอใจในส่วนที่ได้รับในเรื่องของ
อืม
ความถูกต้องในเรื่องของข้อมู่ลข่าวสารเพราะฉะนั้นในสิ่งของ
ใช อือฮึ
การดูแลผู้บริโภคเนี่ยทางเทศบาลเน้นย้ำแล้วก็จะพยายามคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยวทั้งนี้ถ้าต้องการข้อมูลนะคะสามารถที่จะเข้าไปใน
อือฮึ
Facebook ของเทศบาลตำบลหัวดงหรือว่าโทรไปที่เทศบาลตำบลหัวดงเราจะมีเจ้าหน้าที่บริการในเรื่องของการให้ข้อมูลนะคะก็ติดต่อไปที่เบอร์โทร
ค่ะ
27222 ได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วตลาดของเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตลาดของเราก็คือประมาณ7โมงเนี่ยแม่ค้ามาแล้วค่ะ2 ทุ่มก็พยายามที่จะเคลียร์ของแต่บางเจ้าก็ยังอยู่นะ
อือฮึ ค่ะ อ๋อ
ยังเปิด
คะก็ถือว่าตั้งแต่ประมาณ7โมงเช้าประมาณ2ทุ่มนี่ยังขายอยู่ค่ะ
อือฮึ นะคะใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็สามารถไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะเดี๋ยวให้คุณจิ๊บค่ะเป็นตัวแทนนะคะผู้ประกอบ
ค่ะ
ค่ะ
การชาวสวนในพื้นที่เชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะคะให้ไปลิ้มลองรสชาติทุเรียนที่1ปีจะมีแค่1ครั้งเท่านั้นในพื้นที่บ้านเรา
ใช่ค่ะ ทุเรียนทุกสายพันธุ์อร่อยอย่างที่ว่าจริงๆอะนะคะแต่ถ้าทานทุเรียนให้อร่อยจริงๆเป็นหลงลับแลกับหลินลับแลต้องที่อุตรดิตถ์เท่านั้นค่ะ
ค่ะช่องทางในการติดต่อสวนมีไหมคะ
ค่ะ ก็จะเป็นสวนของเพจบ้านหลินลับแลนะคะ
อือฮึ
เบอร์โทร 0897919192 ค่ะ ค่ะสอบถามมาได้แล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องการปลูกทุเรียนแล้วก็
อือฮึ
มีจำหน่ายต้นพันธุ์ทุเรียนด้วยค่ะ
โอ้โฮนะคะได้กินทุเรียนอร่อยๆนะคะได้ศึกษาเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนด้วยนะคะรับรองนะคะเจ้าของสวนไม่หวงสูตรแน่นอนก็สามารถไปเรียนรู้กันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้ง3ท่านมากๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ที่มาพูดคุย
ะ
ะขอบคุณ
ในรายการ
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะให้คุณผู้ชม
ค่ะ
ถืออยู่ในมือ
นะคะได้รู้นะคะว่าในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมนะคะจนถึงมิถุนายนก็สามารถไปเที่ยวกันได้ในพื้นที่จังหวัด
ค่ะ
อุตรดิตถ์ค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการห้องนั่งเล่าของเราวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะพวกเรานะคะทั้ง
ค่ะ
สี่สาวนะคะห้าสาวของเรานะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ